ฝาแฝดลุงเด่นใครเคยเห็นหรือยังดูใกล้ๆหน่อยนี่เป็นฝาแฝดของผมเอง กินกับแจ่วขมๆตับวัวที่นี่สดมากนะเดี๋ยว เปิดร้านลาบดีก้านี่เด็กอายุ10 กว่าแล้วกินอย่างเงี้ย เห็นไหม เฮ้ย มาแล้วครับพี่น้องสวัสดี FC ครัวโรงเรียนครับสวัสดี FC ครัวโรงเรียนครับพี่น้องวันนี้แม่เอบ้านพ่อซื้อ วันนี้จะลาบสูตรพ่อใหญ่มอยต้นฉบับลาบเจียงไฮ้ครับเรามาลาบถึงที่จังหวัดปทุมธานีครับรังสิตคลองสี่บ้านพ่ออยู่ตรงนี้แหละนี่ก่อนอื่นเลยประกาศขายรถอยู่นะประกาศทั้งช่อง Family นะครับสตาเลียน กำลังจะถามให้ขายให้เบาเออยู่จะขาย 30,000 เองอะใครอยากได้ไหมตัวนี้สวยนะ เนี่ยขี่ไปกินลาบนี่อย่างเท่เลย เท่ไหม
โอ้ย
<laughs> พ่อหัวเราะเลย ขี่ไปกินลาบนี่อย่างเท่นะมาตามมาวันนี้พ่อกำลังจุดเตานี่ครับเราจะกินข้าวกันที่นี่วันนี้เราจะนอนนี่คืนหนึ่งพรุ่งนี้เราจะไปดูเขาจุดลูกหนูกันที่จังหวัดปทุมธานีเป็นประเพณีของพี่น้องชาวมอญ น่าจะสนุกมากยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวตามมา เดี๋ยวสวัสดีพ่อจะเป็นทางการพ่อสวัสดีครับ ฝาแฝดลุงเด่นใครเคยเห็นหรือยังดูใกล้ๆหน่อยนี่เป็นฝาแฝดของผมเองนึกว่าบอยสเกลนะเป็นไงหน้าตาเหมือนกันไหมทีมงาน
เหมือนเนี่ยพ่อลูกกันของจริง
เอ๊ะ เหมือนฝาแฝดไหม
โอ้
ผมไปดูรูปผมตอนพ่อเป็นทหารนะเพื่อนมาเที่ยวหาบ้านพ่อว่าเอ้า มึงไม่เป็นทหารตอนไหนวะ ตอนนั้นจะเหมือนกันมากไม่ได้แสดงไม่ได้เอารูปมาให้ดูวันนี้มี ลาบมีกุ้งเป็นๆเลยนะยังเป็นอยู่นะเนี่ยซื้อมาจากตลาดไทยครับไปดูคลิปตอนไปซื้อที่ช่องครัวโรงเรียนแฟมิลี่ ยังเป็นๆอยู่นะกุ้งไข่กุ้งขาวครับหลากหลายเมนูแล้ววันนี้ จะให้พ่อทำลาบให้กินผมจะไปลาบเองแหละแต่ให้พ่อเป็นคนทำให้กินดูไม่ได้กินฝีมือพ่อมาหลายปีแล้วทำลาบหัวขมๆพริกลาบมีพริกลาบป่ะ มีเนาะเดี๋ยวมีเสือร้องไห้มา2 โลแล้วมีลาบมาเดี๋ยวไปดูเนื้อเราดีกว่าตามมาพี่น้องตามมา ลาบ เนื้อสดอยู่เนื้อมาจากตลาดไทยครับวันนี้ได้เนื้อสดๆมา ได้เนื้อ เขาเปลี่ยนถุงแล้วหรือเปล่าไม่รู้วะดูก่อนนะ โอ้ กลัวว่าเขาจะเปลี่ยนถุงเราครับนี่เสือร้องไห้พี่น้อง นี่ เสือร้องไห้2 กิโล นี่เอามาสั่งเขา2 กิโลเขาให้กิโลกว่าเหรอเนาะ ไม่ถึง2เลยเนี่ยนี่แล้วมีนี่แล้วก็มี กินลาบมีเครื่องใน เฮ้ยหายไปในถุงนึงว่ะ
อะไรหาย
มันดูมันมีนิดหน่อยไม่หายอยู่นี่ครบละ แล้วก็มีเลือดเดี๋ยวลาบสักจานหนึ่งแล้วก็โอ้ยมันหายมาเขาปิ เออนี่ไม่หายนี่มีอยู่เนื้อลาบอยู่นี่ ลาบกับเครื่องในนี่ วันนี้จะลาบแล้วก็มีชุดเลือดชุดเครื่องในเดี๋ยวยกให้ดูเดี๋ยวยกให้ดูนี่แล้วก็ มีชุดย่างนะครับมีเสือร้องไห้มีชุดลาบแล้วก็มี ชุดต้มแซ่บ ต้มหนึ่งแล้วก็จะต้มแซ่บกินกันกินกับพ่อเนี่ยวันนี้ไม่ได้เจอกันนานก็จะมีกุ้งเผากิโลหนึ่งแล้วก็มีกับข้าวอย่างอื่นนิดหน่อย นี่ เดี๋ยวผมจะเอาเขียงนะก็ผมจะเป็นคนลาบเองแต่ว่าให้พ่อปรุงครับวันนี้ได้เลยละเสือร้องไห้ ที่นี่ถ้าเป็นวัวในบ้านเราเนี่ยมันเป็นถ้าเป็นวัวที่กรุงเทพเนี่ยเป็นวัวโคขุนนะก็นุ่มไปกี่แบบนะเสือร้องไห้นี่นุ่มมากเลยแหละวันนี้จะลาบสูตรเชียงตุงลาบทั้งอย่างนี้เลย โอ้โหดูที่ลาบเนื้อพ่อ เป็นไง เป็นไง โอ้โหหมุนได้360 องศา อันนี้ลาบสูตรเชียงตุง ลาบทั้งอย่างนี้เลย จัด กาบเมาะๆ ใส่เครื่องในตับที่นี่กรุงเทพนี่ มันเป็นไม่ใช่วัวแช่แข็งนะครับเป็นวัวสดแบบห้อยแบบพะลวงเลยแล้วก็ใครจะ เอาแต่ตับก็ได้ <laughs> ไม่ห่วง บ้านเราให้นิดเดียว อ่ะจัดเลยครับ
ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ลมเย็นเราก็มาลงครัว ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ตกเย็นเราก็มาหุง ครัวลุงเด่น
นะครับลาบสูตรเหนือโบราณจริงๆเนี่ยสมัยแต่ก่อนคนเฒ่าคนแก่เป็นลาบที่นี่มันต้องใส่เกลือเนื้อมันจะได้เหนียว ไม่ใส่เยอะอะใส่นิดหน่อยเดี๋ยวเค็ม มันไม่ใช่เกลือ มันไม่ได้เป็นเกลือสินเธาว์อ่ะเป็นเกลือ ไอโอดีนใส่เยอะมันเค็มนะเนี่ยเกลือนี่แต่ว่าลาบอย่างเงี้ยมันจะเหนียว
หมุนได้นะเนี่ย
โอ้เนื้อลาบเรียบร้อยแล้วลุงเด่นลาบเนียนมากเลย ลาบใส่เกลือมันเหนียวแบบตุ้ยๆเลยครับลาบใส่เกลือเรียบร้อยเดี๋ยวจะให้พ่อมันเป็นคนปรุงแต่ว่าก่อนอื่นเลยเรามากินเสือร้องไห้กัน นี่ ย่างแซ่บเลยนี่ ย่างนี่ มันๆ กินกับแจ่วขมๆ สุด หั่นพอดีย่างไฟอ่อนๆทำน้ำจิ้มขมๆใครชอบเปรี้ยวก็น้ำจิ้มเปรี้ยว ยากนะครับหั่น เป็นแผ่นๆไปนี่แหละ ย่างทำแจ่วแซ่บๆ ไม่อึดเลยเนาะ เนื้อ <laughs> ไปตลาดไทยนี่อลังการงานสร้างที่สุดละไปเดินตลาดไหนก็ไม่สู้ ตลาดที่ ตลาดไทยครับ แร่บางๆหน่อยจะได้กินไว โอ้ตับวัวที่นี่สดมากนะเดี๋ยวปัดให้ดูเนียนมากอันนี้ปลายตับด้วย ดู เนียนมาก นี่เอาใส่ลาบหั่นไม่ต้องเอาเล็กเลย นี่เดี๋ยวแต่งหน้าจานครับ ลาบเมืองลาบสุดเหนือครับ จับ ปาดไปจิ้มไปจุ่มไปน่าจะดีนะเนี่ย อากาศอย่างนี้กำลังดีเลย เดี๋ยวมีต้มแซ่บด้วยพ่อกำลังตั้งเตาเดี๋ยวเราจะต้มแซ่บนะครับมีต้มแซ่บมีลาบมี กุ้งเผาแล้วก็มีย่างเสือร้องไห้เสือร้องไห้นี่จานโตเลยอ่ะกินกันทั้งซอยอันนี้เสือร้องไห้ดู หั่นไปพอดีหมักเกลือหมักซอสนิดหน่อยพอแล้วก็ย่างเน้นที่น้ำจิ้มมันครับอร่อย เดี๋ยวหั่นตับแป๊บนึง วันนี้จะมาย่างเสือร้องไห้สูตรของเฮียอะไรเนาะเฮียโลลุงโล เฮียโลอยู่เชียงใหม่เขาบอกใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่ผงนัวแล้วไปตากแดดเดียวแล้วไปทอดนะอร่อยมากไอเสือร้องไห้เนี่ยแต่วันนี้เราจะหมักน้ำปลาแล้วเราก็เอาไปย่างเลยแล้วก็กินกับแจ่วขม นี่ใส่ผงนัว บ้านคนเหนือบ้านคนเมืองครับใส่ผงชูรสหอมน้อยนี่แม่นผงนัวบ่นี่มันขึ้นแม่นอีดีบ่หรือว่าเกลือ โรยเลย โรยนิดหน่อย แค่นี้แหละแล้วก็เอาน้ำปลาแท้ใส่เข้าไป ไม่ต้องใส่เกลือก็ได้มันจะนัวๆนะครับหมักไว้แป๊บหนึ่งก่อนเด้อหมักไว้สัก10-20 นาที หมักใส่น้ำปลานี่แหละ ออกเค็มๆมันๆพอดี เวลาเสือร้องไห้มันโดนไฟแล้วมันสดๆเติมผงนัวหน่อยนึง นี่แหละหมักใส่น้ำปลาพอ ถ้ามีพริกไทยใส่พริกไทยเข้าไปเพิ่ม จะอร่อย เอาไปหั่นเป็นชิ้นๆแล้วไปแดดเดียวนะปอแล้วไปทอด โคตรอร่อยเลยกินกับข้าวนะครับพวกมันพวกนี้มันกินได้หมด มาแป๊บนึงข้างในที่นี่เอาไปตุ๋นไปเปื่อยในหม้อน่ะเนี่ยมีตับ มีใบมะกรูดเนี่ย มีปอด ตรงนี้ ต้มแซ่บเดี๋ยวไปเอาคนอเนื้อที่อยู่ในรถมาใส่ด้วยตามด้วยเมนูต้มแซ่บคุ้มนะ ไม่อยากเชื่อท่านไปดูคลิปในช่องครัวลุงเด่นแฟมิลี่เขาขายโล120 บาทครับเราเอามาสับๆหั่นๆมีข่ามีตะไคร้เอามาทำเป็นต้มแซ่บต้มขม จะคองวนมาละนี่น้ำจิ้มโอ้โหน้ำจิ้มกุ้งเผาเราดูน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องดู โอ้ดูอย่างนี้นี่ไม่เอากุ้งเผาก็ดีน้ำจิ้มสีสันอย่างเงี้ย จุเลย อ่ะใส่เลยน้ำเดือดๆข่า ตะไคร้ใส่เข้าไป แล้วก็ตามด้วยอันนี้เขาต้มมาจนสุกแล้วนะครับสุกมากนะเดี๋ยวเราจะเอามาตุ๋นเพิ่มครับแล้วผมก็จะใช้ซุปเนื้อ ในการ ใส่เข้าไปให้มันนัวนี่ มีตับมีเครื่องในมี หลายๆอย่าง หม้อก็น้อยไปหน่อยเนาะ ดู สะใจ <laughs> ต้มแซ่บ เดี๋ยวเอาซุปก้อนเนื้อมาใส่ครับจะได้กลิ่นของเนื้อแบบเข้มข้นเลยแหละใส่ข่าใส่ตะไคร้เข้าไป แซ่บแซ่บแซ่บ เอาละวันนี้คู่หูดูโอ พ่ออันนี้ไม่ได้โทรแบบเตรียมกันล่วงหน้านะพ่อมอยต่ำพริกลาบ ใส่ บอกแควนจากทางเหนือนี่ไปเอาบอกแควนไหนมานี่ เนี่ย
เดินเดินลงมาเท่าไหร่
อ๋อที่ผมส่งมาอ๋อส่งเคยส่งพริกลาบส่งเครื่องเทศมาให้พ่อตลอดนี่ก็เป็นสมุนไพรทางเหนืออันนี้บอกแควนน่านแต่เลยครับสีออกดำๆนี่มาแขวนจากจังหวัดน่านถ้าซื้อต้องซื้อมาแขวนจากจังหวัดน่าน
นี่มาแค่
ชุดเครื่องเทศ
อันนี้เครื่องเทศ
พอตำเรียบร้อยออกมาเป็นอย่างนี้ โอ้นี่ปกกล้าขายลาบเกาหน่อยไปน้องนี่ดูนี่นี่ไม่ใช่พริกป่นคั่วธรรมดานะครับนี่เป็นคือผสมเครื่องเทศเรียบร้อยละวันนี้ ผมไม่ได้กินฝีมือปอมา เหมือนมากจะมาได้ <laughs> จัดการเลยลองดูแล้ว
ใส่สักปากก่อน
อ๋อใส่พริกลาบไปหนึ่งปาก
แล้วก็ใส่
หนึ่งทัพพี ใส่วางเลยนั่งไหนก็ได้แล้วก็ใส่อะไรนี่
เลือดสักหน่อยก่อน
ใส่เลือดให้เพิ่มหน่อยนึงสูตรปอมอยครับพี่น้องอ่ะ
แล้วก็ใส่เฟียไปหน่อยหนึ่ง
ใส่เพี้ยมันจะเฟี้ยใส่เพี้ย อ่ะนี่เพี้ย แล้วใส่ยัง แซว คนเหนือมันห้องว่าก้นนะครับนี่ พริกลาบกับเครื่องเทศบอกแควนเข้ากันนี่จะหอมมากเกลือผงชูรสที่ใส่เลยก่อน
เดี๋ยวใส่
เอา
ผงชูรสหน่อย
ผงนัวเนาะอ่ะเดี๋ยวใส่ผงนัวใส่นักใส่หลาย
ใส่
เอา
หน่อยเนี่ยประมาณพอประมาณ
ปอใส่เองเลย เดี๋ยวจะได้ล้ำ ดูครับจอดไอติมเจ้าเหล่นี่เอาขวางนะเจ้าอิน <laughs> กินเครื่องเทศพริกลาบขึ้นมาแล้วครับ
เดี๋ยวใส่พริกอีกหน่อยหนึ่งก่อน
เพิ่มหน่อยโอ้มักเพชรเฮ้ย นี่ สูตรลุงมอยครับพี่น้อง นะ
ใส่ดีก่อน
แล้วก็ผ่านมันได้โชว์หน่อยกะโชว์หน่อยกะโชว์ดีหน่อยกะ
เนี่ยดี
ดียี่ห้ออย่างนี้บอกได้กะ
ดีดีลุงเด่น
<laughs> ดีลุงเด่นครับพี่น้อง ใส่เข้าไป ใส่หลายแซ่บหลายขมๆนัวๆครับเดี๋ยวจิ้มมาดูเลยนี่ว่าดีผม โอ้ นี่ จิ้มมาดูเลยรสชาติใจได้ครับ ขมหวานได้กินเนื้อเลย แล้วก็แต้วเข้าไป สูตรลุงมอยครับพี่น้องไปเปิดร้านลาบอยู่แม่ฮ่องสอนมาป่ะ แม่ฮ่องสอน ชอบกินลาบ นี่พี่น้องดู แต้วแล้วครับอันนี้คือความสำคัญในการทำลาบเทคนิคในการทำลาบต้อง อาศัยการคนที่ไม่เหมือนคนอื่นต้องนี้ลองดูเทคนิคการคนครับนี่ หมุน หมุนซ้าย กวักขวากวักกลางครับพี่น้อง <laughs> แรงเข้าไป แรงเข้าไป ก็จะเห็นการทำลาบเหนือนี่แหละเดี๋ยวจะจัด งานแข่งทำลาบอยู่นะจะเชิญพ่อมอยแหละไปเป็น มือโกนลาบของโรงเรียนครับโอ้พี่ลาบแค่หอมเนาะ สูตรต้นฉบับเลยเนี่ย
อืมก็ตามเอาเองอ่ะ
ซุป สูตรของแท้เลยนะเนี่ยสูตรนี้ผมก๊อปปี้เข้ามาเองนะเนี่ย นี่มันต้อง เป็นห้องว่าเน็ก แล้วก็เนียนแล้วก็กลน เล็ก นี่เล็กเข้าไปครับ ดู มาดูสีสันดูสีสัน ลาบใส่เกลือนี่มัน แต่ว่าตอนลาบใส่เกลือนะปอกลัวมันจะเค็มลำหนึ่ง นี่ดูพี่น้องนี่ความล้ำความแสบมันอยู่ที่ โอ้โห
เอาละเดี๋ยวก็เชียงไหนใส่เลยว่า
ใส่จิ้มก่อนบ่จิ้มก่อนว่ามัน <coughs> ชิมดูก่อนว่ามัน ขาดเค็มหรือมันจืดอะไรไปไหม เราใส่เพี้ยไปแล้วครับเมื่อกี้ เนื้อนี้เครื่องเทศหอมใช่ได้ รสชาติโอ้พอดีเกลือก็ได้ละ <coughs> เกลือได้โอเคแล้วได้ใส่เครื่องในเลย ขมผมหน่อย ก็จิ้มเหรอ ลงมาจิ้มดู จางเกลือก็
ตักเกียหน่อย
จางเกลือหน่อยเนาะ
ใส่ดีหน่อย
ใส่รีบหน่อย ดีลูกเด็ดขายดีครับพี่น้อง
ใส่พริกหน่อยจางพริกอยู่
โอ้มักเพชรครับ มักเพชรเหมือนลุงเด่นเลย โอ้มันก็ล้ำกับจี้เรื่องผมเรื่องเพชรนี่พอละ อ๋อใส่พริกไหม โอ้ ใส่ขมใส่พริกนี่ โอ้โทษพี่น้อง
เอาละ
กดยังไงก็ตะกี้ลองก่อนเหรอ อีกแล้วเดี๋ยวเลย ใส่เข้าไป โอ้โหเจ้าของบริษัทดีมาเองครับพี่น้องไม่ต้องห่วง <laughs> ใส่จะเป็นขวดแล้ว <laughs> มันบอกขมไงนะมาใส่ได้ใส่ว่านี่ บ่าเรียกมันลุง มอยมาขมพี่น้อง ขมหวานเนี่ยมันจะขมแบบ ไปซื้อดีแช่แข็งมาผมอันนี้ผมไม่ได้โอ้อวดนะมันขมเฟือนขมปีดขมแบบบะนัวบะหวานครับ อันนี้เป็นขมล้ำ อ่ะเดี๋ยวปอกคนต่อเลยเดี๋ยวมาดูใกล้ๆเปิดจิ้มก่อน
เดี๋ยวชิมก่อน
จิ้มกัน
ได้ละตอนนี้
เปิดร้านลาบดีก้านี่อยู่รังสิตคลองสี่นี่ <laughs> ลาบลุงมอยพี่น้อง ขม จะคิดว่าจากเกลือไม่ได้ใส่เกลือเลยนะ ก็
ใช่
เอาเกลือกันหน่อยแต่ว่าล้ำแล้วทางแป๊บหนึ่ง โอ้แต่ว่าเด้งขนาดเหนียวนะเลยพี่น้องดู เหนียว เหนียวเด้งนี่ครับเอาข้าวเหนียวจ้ำนี่ เหมาะอะไรล่ะ ไอ้ยานี่เดี๋ยวใส่ เกลือหน่อย เพิ่มแสงขึ้นหน่อย คนเถอะ ต้องมีเกลือหน่อย พริกถึงขนาดเลย เผ็ดเนอะ กับข้าวนี่นะ
อย่างนั้นใส่เลยเหรอ
ใส่เลยเครื่องในอ่ะ ตับ
อ๋อ
นี่ ตับเอ่ย ครัวไหนครับคนเหนือห้องครัวไหนคนนี้เราใส่ตับใส่ดู นี่ นะกดเลย ลาบซุกกับเมาะเอาไปคั่วนี่กับ กรุงเทพจานอร่อยเหมือนกันนี่ลาบจิ้นนี่ ตับทะลักเลยอ่ะปอปุ้งมาลอม
เดี๋ยว
เดี๋ยวจะบาอร่อยเอากล้องมาดูหน่อยใส่ผักผมแล้วครับ
เห็ดต้นหอมผักชีก่อน
ขั้นตอนสุดท้าย ต้นหอมผักชีผักไผ่หอมดวนใส่เข้าไป นี่ ว้าโดนพริกลาบลุงมอยครับพี่น้องพอเราตักใส่ปากแล้วยืนขึ้นกล้องพอน้อยนึง ถ้ามันแล้ว ฮือนี่คืออะไรอย่างที่ใด นี่ต้องกลนอีกครับมันต้องเข้าเครื่องเข้าพริกเข้าเกลืออย่างเขาก็ตักโซดอีกอะนี่พี่น้อง วันเนอะลาบลุงมอยครับอาหารหอมซอสๆเลย เหมาะแต่ไป ขึ้นเวทีเดี๋ยว ต้มแซ่บ ก็น่าจะเปื่อยละนะครับลาบกับเหมาะผักกันหลายๆมีวาซาบิมีเสลียม สดๆของกินเมืองเดี๋ยวเขานั่งกินข้าวกันนั่งกินไหนดีกินนี่กินนอก
ข้างนอกก็ได้หรอ
กินนอกเพิ่น ป้าโถ เสือร้องไห้อลังการมากนะไฟกำลังแบบพอดีพอดีนั่งกินกันไปชมบรรยากาศกันไปเดี๋ยวไปตักลาบมาชิมดูหน่อยฝีมือลุงมอยวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวตามมาดูไปตามมาป้าโถมาพี่น้องมาชิมดู ลาบ สูตรปอมอยสูตรเจียงไฮ้ เหมาะเนอะพอเราเครื่องใน ครัวในแบบเน้นๆนะเดี๋ยวตักให้ดู
เดี๋ยวเอาเบียร์ให้เขาแป๊บ
พ่อมันได้กินลาบเหมือนหรือยังนี่
โอ้ไม่ได้มือหนา
เอามาได้กินเหมือน
ชิมก่อนก็แล้ว
ที่ว่าผมกำละผมมั่นใจฝีมือครับพี่น้องผมมั่นใจฝีมือ เป็นยังไง นี่พี่น้องมาดูมาองค์เขาลงกันดู นี่ องค์เขาลงลาบเมื่อกี้ทีมงานแอบจิ้มเนี่ยทีมงานว่าปะทุ
นะก็มา
ว่าอะไรก็ ทีมงานว่าอะไรก็
สุดยอด
สุดยอดจิ้มพอนี่ครับ
เป้า
อันนี้ตอนผมเป็นละอ่อนก็กินเลยเนี่ย
ฝีมือปอฝีมือ
กับข้าวฝีอุ้ยพูดแล้วจะร้องไห้กับข้าวฝีมือพ่อ แกทำกับข้าวมา40 ปีรสชาติยังเหมือนเดิมอยู่เหรอ นะ บอกไม่ถูกเหมือนกับฝีมือแม่ฝีมือพ่อนี่มันเหมือนผมเป็นเด็กอ่ะ พอกินปุ๊บย้อนกลับไปตอนผมเป็นเด็กเลยว่าผมเคยกินลาบรสชาตินี้ อีกทีนึงก็อีกทีนึง มันเหมือนโอ้ รสชาติฝีมือในการทำอาหารของคนนี่มัน บอกไม่ถูกนะมัน เหมือนที่เราเกิดมาเราได้กินเนาะเหมือนเราตอนเป็นเด็กอายุ10 กว่าแล้วกินอย่างเงี้ย เห็นไหมอย่างเงี้ยลองชิมดู รสชาติเหมือนกับตอนผมเป็นเด็กนั่นเลย
ไปน้อยฮะลุงว่าเดิน
เฮ้ย รสชาติ ฝีมือพ่อไม่ได้กินฝีมือพ่อมาเป็นหลายปีอยู่นะ
ตักเลย
ตักต้มผม
ตักลงมา
เราตักต้ม รสชาติฝีมือพ่อครับพี่น้อง กล้องจะมาดูไหมอันนี้ นี่เป็นต้มแซ่บครับใครจะกินแบบต้มขมก็ได้ตุ๋นแบบเปื่อยๆนะ ต้มนานมากแล้วเราก็ใส่ตะไคร้ใส่อะไรไปเพิ่ม ไม่อยากเชื่อปกติผมมาผมก็ซื้อกับข้าวกับปลามาหลายอย่างนะแต่ไม่ได้ซื้อเนื้อมาวันนี้ซื้อเนื้อมา ถอยไปเลยกล้อง <laughs> นิดนึง ซื้อเนื้อมา ไม่มีใครกินเนื้อ <laughs> เขาไม่ทานเนื้อกันเขาทานปลากับ อะไรเงี้ย ก็เลยกินโหแต่ว่าซื้อมาเผื่อเยอะนะแต่ไม่มีใครทานด้วยครับวันนี้ ก็เนี่ย อ่ะพอ ชิมดู ต้มขมอันนี้ต้มแซ่บ เดี๋ยวใส่มะนาวใส่พริกป่นเข้าไป เดี๋ยวขอชิมดูก่อนมันเปื่อยดีหรือยัง
ไปโลกเลยล่ะ
อันนี้ ถ้าบ้านเรามีเนี่ยซื้อไปต้มขายหรือต้มกินได้นะกิโลละ120ครับเพราะว่าเวลาซื้อเนื้อมากิโลนึงนะ เอามาต้มเนี่ยมันเหลือนิดเดียวมันเหลือ 2-3 ขีดเองอันนี้คือต้มแล้ว เขาต้มจนสุกแล้วเขามาขายให้เราต่อแล้วเอามาตุ๋นเพิ่ม โอ้ยนัวมาก แต่ทุกก้อนมา2 อันนัวมาก
ไปโลกเลยล่ะ
ไฟแห้งหมอ ทำกับข้าวยังไงเหมือน ตอนผมเป็นเด็กอยู่เลยอ่ะนะพ่อข้าว
เอาเลย
ความแซ่บกำลังออกครับพี่น้อง
กำลัง
เสือร้องไห้ของแต้ เผลอไปได้แล้วครับตอนนี้เพราะว่าเสือกำลังทำงานครับ เสือกำลัง ร้องไห้กำลังจะโหยหวนเราต้องกินเมนูประมาณนี้ ย่างไฟ ไม่ต้องเฝ้าหน่อยพวกเสือร้องไห้นะครับเพราะว่า มันเขามีความมัน นี่แหละแซ่บๆไปแล้วครับพี่น้อง ว้าวนานๆได้มากินกับ คู่หูดูโอครับ ปอมอยอ่ะ พอองค์เขาลงสกรรมเหรอเอาแบบองค์เขาลงพอสกรรมเหรอแบบกินกับข้าวเหนียว องค์เขาลงควายนอนอ่ะ มึงดูสกรรมเหรอ กินจะได้ก็ตอนเป็นเบ้า โอ้ลง ละ เตรียมเสลียงมาแล้วครับเนี่ยพี่น้อง
ลาบลาบต้องจิ้มข้าวเหนียว
ลาบแล้วกินกับข้าวเหนียว
อืม ลาบต้องกินข้าวเหนียว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรนี่
อืม น้องโอดลาบโอดลาบ
โอ้องค์เขาลงคอยนอน
อืม
โถ ขมอำลำเนาะ กินกับเสลียมกัน
เหลือเหลี่ยม
เสลียมหรือสะเดา เป็นไงพี่น้อง
อืมอืมอากาศ
ประกาศคินนะ เหมาะนะลาบเมืองเมืองก็แต่ โอ้นี่ เหมือนตอนผมเป็นเด็กเลยตอนผมเป็นน้องน้อยครับ ลาบสูตรนี้มากินตอนนี้ก็ยังรสชาติเหมือนเดิมอยู่เนี่ย ลาบเหมาะไผ่จะกินสุกก็ไปคั่วเอา นี่ถึงขนาดต้องใช้ช้อนในการ ตักชิมครับพี่น้อง ต้มขมกับเหมาะลองกินมาต้มแล้วป่ะ ลองชิมมาต้มแล้ว มาเดี๋ยวเอให้เอมาชิมด้วยวันนี้ เพราะว่า
เออ
มันบาน เดี๋ยวจะตักชีฝรั่งเอาอย่างใส่แล้วบีบมะนาวใส่พริกป่นใส่แต่มันนัวแหละเนาะ
อืม
แค่นี้ก็นัวแบบถูกใจแล้วครับ
เอาพริกป่น สวมเลยนะ สวมกับลาบเลยนะ
อ๋อเวลาอันนั้นแกลาบนะครับ
เออ
สุดอุ้ยแรงครับป่ะ นี่พ่อกำลังคุยความหลังให้บ่าวเอฟัง อุ้ยแรงนี่แต่ก่อนมันขายจิ้นลาบป่ะเนาะ
อืม
ขายลาบจิ้นเนาะอุ้ยแรงเนี่ยอุ้ยแรงนี่ก็คือ ปู่ของพ่อของพ่อผมนั่นแหละนะครับแกก็จะทำ ลาบขาย เอ้ย
สืบทอดฝีมือ
แกลาบนี่แก ลาบแล้วก็เอาพริกก็ใส่เลยลาบ
ตอนลาบนะครับ
ลาบเสร็จก็กินได้เลย
คือมันต้องในคนพริกแล้ว
ไม่ต้องมากลนนะ
เอาหมายถึงพริกสดหรือพริกแห้ง
พริกแห้งพริกป่นนี่นะ
พริกป่น
บักเครื่องเทศบักแค่ร้อนยังไงอ่ะ
มันก็มีพริกป่นอยู่ก่อนอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าพริกลาบพริกตำไปแล้วตอนเราลาบแล้วก็ลาบแล้วก็พริกป่นใส่ไปเลย
อ่า อ่า
โอ้สูตรไหนเนี่ย
ผสมกับลาบนะ
อันนี้พ่อไม่เคยพูดให้ฟังนะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวสวัสดีครับบ่าวเอ พะเยากุ้งเต้นป่าส้ม
ที่ป่าวัด
ขี้ป่าฟักพะเยา คนพะเยา
วันนี้เป็นครั้งแรกครับมาชิมลาบฝีมือของพ่อลุงเด่น
เออ
เมื่อกี้แอบชิมไปแล้ว
เป็นยังไง
สุดยอด
เป็นยังไง
ลาบเหนียวเนี่ย
แบบมือเมียง ลูกเด่นกินมา30 ปีก็ยังรสชาติเหมือนเดิมอยู่เว้ยไม่อยากเชื่อเลยว่ารสชาติ เป็นไงเอง เปิดร้านหลับได้ก่อน
สู้เลยอ๋อ เปิดสู้เลย สบายมาก
ขายหลับไหมเนาะโอ้มีแต่ภาพดีๆครับวันนี้ เราจะนอนที่คืนหนึ่ง พรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกันต่อนะวันนี้กินลาบฝีมือพ่อครับ อันนี้จะเอาต้มขมก็ได้หรือจะเอาต้มแซ่บก็บีบมะนาวเอาพริกป่นใส่แต่ว่าตุนอย่างนั้นมันก็กลมกล่อมมาก เมื่อเรากินก็ แค่รู้เลยตอนนี้นั่งดูให้ดีก่อนเหงื่อไหลเพิกพักเลยเห็นไหมล่ะ ระบบเผาผลาญเนี่ยเอ้ยกล้องเป็นไร ระบบเผาผลาญเนี่ย คือกินไปมันก็เหงื่อไหลไปยิ่งเป็นหน้าร้อนนะยิ่งกินข้าวนะกินปุ๊บปุ๊บก็เหงื่อไหลพัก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 นะเดี๋ยวกินข้าวด้วยกัน เอาบ่าวเอติดใจเฮ้ย ลาบลุงมอยเอ ลาบ
อยู่ในพ่อทั้งที
ลาบลุงมอยสูตรนี่กินมาตั้งแต่เป็นออนวันนี้มากินก็ยังรู้สึกว่ารสชาติแบบของเดิมอ่ะ
แค่ตับหวาน
เอาโชว์หน่อยดิผมเขาลงโชว์ให้เนาะดูหน่อย ว้าดูอันนี้จ้อนกาบแมวครับใส่ตับไป3 ตีน ครับบ่ เสียงตีแล้วนะเหมาะกินกับผักกาดคินเนี่ย ผักกาดหน้าหนาวเอาปอกินข้าวแล้วนัก จะได้อ้วนตึ้งหมูอ้วน ตระกูลนี่กินมาจะได้ก็ตึ้งหมูอ้วน
มันต้อง
เอาละพี่น้องได้สูตรใหม่ได้สูตรใหม่
เมื่อกี้พ่อบอก
เองงงเลย
ถ้าจะเอาจีนลาบตามสูตรต้นตำรับของพ่อนะ
เออ เออ
ถ้าบอกอยากขึ้นไม่เขาแกบอกถ้าอยากให้ลาบเหนียวเหนียวเนี่ยอะไรก็บอก
จีนเราเนี่ยเอา ใส่ตอกและแขนไว้สักหน่อยหนึ่ง
ให้มันตากลม
เออให้มันตากลม
เนื้อสันในมาเส้นอย่างนี้แล้วก็ตากลมไว้
เออ แต่เราต้อง นี่หน่อยนะตากลม
จากที่มันสะอาดที่มันดูดีที่มันแห้งๆหน่อยมันมา
มันแห้งหน่อยนะ แล้วก็มาลาบ
แล้วมาลาบ อันนี้
บักแข้งกุลัวสัก2-3 ลูกนะ
แข่งกัวรัว
แล้วไม่พอใส่มะเขือพวง
อ๋อแข่งกัวรัวนี่เขาห้องมะเขือพวงเหรอ
บอกแขว้งกุลาคนเมืองเขาบอกแขว้งกุลา
เออ
ตัวแข่งกัวรัวเอามะเขือพวง
ลาบจิ้นควายเนี่ยพ่อใส่มะเขือพวงด้วย
เขือพวงจะลาบ
เออ
ใส่กี่แกนก็
สัก4-5 เม็ดสัก4-5 หน่วย
ใส่4-5 หน่วยเอ๊ะ
โอ
แล้วลาบแล้วมันจะเป็นยังไงรสชาติ
้
เหนียว
มันจะเหนียวแบบนึดเลยครับแบบ
เออ
กุยกับนี่แบบติด
โอ้ สูตรไหนเนาะบาทนี่
ข้าวเหนียวขึ้นมาเลย
อันนี้สูตรเมืองเขาครับป่ะ
อืม
อย่าไปใส่เยอะใส่4-5 เม็ดพอเดี๋ยวมันจะ ถ้าใส่เยอะมันอาจจะไม่เหมือนเป็นลาบเนาะเหมือนลาบปลาดุกเลยพูดไปพูดมา
เหนียว
ตอนกิน
เอาเนี่ยเอาเข้าจ้ำอีก วันนี้มนุษย์ป่ะเนาะเอาเข้าจ้ำอย่างนี้ไม่หลุดเลยนะ
อืม
เหนียวเตื้อ
ถ้าลาบเหนียวนะ
สุดยอด
บอกแข้งก็รัว
พ่อทำอร่อยจริง
พ่อไม่ได้ดื่มมาหลายปีนะครับกำลังเพิ่งมาดื่มนะครับพ่อ ไม่ดื่มมา5-6 ปีกำลังมาดื่มแล้วไม่รู้เลยพ่อดื่มไหมนะ
แต่พ่อยังเฟี้ยวพ่อแข็งแรง
ไม่เห็นแกดื่มไม่เห็นแกดื่มมาย่างไปกี่ปีนะพ่
2-3 ปีนู้น
อย่าง2-3 ปีไม่ได้มากินไม่ได้มากินวันกี่ขวด
นั้นขวด
วันละขวดอ๋อปกติกินวันละขวดพอได้กินข้าวอร่อย อันนี้ไม่ใช่น้ำมีฟองนะไม่ใช่วันละขวดเป็นน้ำใสๆ <laughs> วันละขวดน้ำใสๆนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ
โหดมากเลย
นี่ พอจะบอกให้สุด ลองดูอ่ะ
ครับ
ถ้าหมูนี่ ตำน้ำพริกเราจะใช้ลาบนี่นะ ใส่ขาหนักๆหน่อย
ใส่พริกใส่ขาในพริกลาบมันเยอะๆ
ก้อนประมาณเนี่ย ขาละก้อนหนึ่งประมาณ
มาแล้วครับพี่น้อง เช้านี้เราจะเดินทางกันต่อนะครับเมื่อคืนนอนหลับเต็มที่แล้วกว่าจะหลับก็ตี 2กว่าครับกว่าจะตัดคลิปกันได้ เช้านี้เราจะเดินทางกันต่อมุ่งหน้าไปดูที่อำเภอสามโคกของจังหวัดปทุมธานีครับว่าจะมากินข้าวร้าน พี่คนหนึ่งผมเคยมารีวิวเป็นเมนูเป็ดที่ว่าแกทำได้ดีมากนะแต่ว่าวันนี้แกไม่เปิดร้าน เราก็เลยจะยิงกันยาวๆนะครับก็ภารกิจในการเดินทางวันนี้จะไปไหนรอติดตามครับการเดินทางของเรากำลังจะเข้มข้นขึ้นนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจในการเดินทางต่อไปนะครับ